เชียงรายนะครับ คราวนี้เรามาเรื่องของ การแข่งขันบ้างนะครับ แน่นอนว่าอย่างที่ หลาย ๆ ท่านได้บอกว่านี่จะเป็นการแข่งขันของนักกีฬาจากทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของรายละเอียดของการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับ
นะครับกรมการท่องเที่ยวมีหน้าที่หลักในการที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เพื่อ ให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยว ประเทศไทยนะครับ กิจกรรมเรื่องของการแข่งขันกีฬาผจญภัยนานาชาติ หรือเชียงราย International Adventure 2014 นี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ทางกรมการท่องเที่ยวได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะให้ เป็นกิจกรรมเฉพาะส่งเสริม เป็น niche market นะเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับเป็นพวก Adventure นะครับ
เมื่อเรามีกิจกรรมกีฬาแล้วการท่องเที่ยวก็เกิดเศรษฐกิจรายได้ก็จะตามมานะฮะก็อยากจะขอให้ทางสื่อมวลชนได้ช่วยกระจายข่าวประชาสัมพันธ์ และสิ่งสำคัญก็คือว่าเรามีความร่วมมือที่อยากจะเห็นภาคเอกชนกับภาคราชการนะครับทำงานร่วมมือกันให้มากขึ้น โดยเฉพาะการสนับสนุนงบประมาณผ่านภาคราชการ และให้ภาคเอกชนและองค์กรการปกครองท้องถิ่นได้เป็นผู้ดำเนินการในพื้นที่ต่างๆ เพื่อเป็นการทำให้การดำเนินงานนั้นสามารถจะมีต่อเนื่องได้อย่างเพียงพอนะครับ ก็อยากจะขอให้ทุกๆท่านได้ ให้ความร่วมมือแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาของเราซึ่งมาจากทั่วโลกนะครับในการแข่งขันคราวนี้ครับ ขอบคุณครับ
นั่นคือเชียงเชียงเชียงราย นั่นคือจังหวัดเชียงราย ขอเชิญมาแอวเชียงราย เชิญมาแอวเชียงราย